สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม GTA San Andreas เวอร์ชัน Android นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เลยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์หนึ่งที่จะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมนั่นก็คือการ หมุนวงล้อเพื่อสุ่ม รถมอเตอร์ไซค์มาขับนะครับผมก็คือถ้าสุ่มได้คันไหนผมก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปแข่งกับบอทนะครับผม จะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะครับผม รถจะมีอยู่ประมาณ 7-8 คันนะครับ รถจะมีอยู่ประมาณ 7-8 คัน ก็สุ่มได้คันไหนเอาคันนั้นไปแข่งกับบอทนะครับผมนี่คือคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถที่เราสุ่มได้เนี่ยจะสามารถเอาไปสู้บอทได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้นับนะครับผมว่ารถ ใน mod ตัวนี้มีกี่คันนะครับผมมีกี่คันนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเปิดเลขมาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มเลขกันเลยดีกว่านะครับผมใส่เลขมาทั้งหมด7คันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีมากกว่า7คันนะครับผมแต่ผมจะมา สุ่มแค่7หมายเลขเท่านั้นนะครับมาดูกันครับผมว่าจะได้หมายเลขที่เท่าไหร่ครับเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมานะครับสังเกตตรงมุมขวานะครับนั่นคือลูกศรตัวเลือกนะครับ โอ้โหคันที่6หรือเปล่าคันที่6ครับผมหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถที่เราได้ก็เป็นคันที่6นะครับมา เดี๋ยวเรามานับดูคันที่6นี่เป็นรุ่นอะไรนะครับคันแรกนะครับผมเป็นคันนี้ครับ BMX Bike ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่นับนะครับเอาเฉพาะรถมอด2 3 4 5 6ได้คันนี้ครับผม ได้คันนี้ครับ นี่ครับผม อันนี้ Dream หรือเปล่า Dream หรือเปล่านี่เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ ทรงไม่ใช่ทรงเชง เขาเรียกว่าทรงอะไรไม่รู้ทรงแบบก้างปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง ทรงโครงกระดูกอะอะไรประมาณนี้แล้วแต่จะเรียกกันมา โอ้แต่เสียงคันนี้เพราะนะทำไปเล่นไป ไปครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเอารถไปแข่งที่สนามแข่ง ผมหมอบไม่ได้ว่ะข้อเสียของการเล่นในวันนี้คือผมหมอบไม่ได้ คือมันต้องตั้งเป็นแบบอนาล็อกแล้วทีนี้คือผมเล่นในคอมเว้ยแล้วมันแบบค่อนข้างจะหมอบรถได้ยาก มาผมนี่ก็จะเป็นสนามแข่งนะครับ ก็นะครับผมใครที่หาลิงก์ดาวน์โหลดไม่เจอนะครับผมให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนนะครับโอ้โหรถคันนี้ล้อยกเป็นว่าเล่นเลยโอเคครับผมครับเดี๋ยวกติกาของเราในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือการแข่งให้หมดนะครับผมไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็คือผมจะแข่งให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้ชมกันทุกคันเลยนะครับไปเริ่มเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผม คันแรกนะครับ NRG 500 นะครับผมมาดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผม เอาเกมดันค้างซะก่อนโอ้โหเดี๋ยวผมขอออกเข้าเกมใหม่สักครู่หนึ่งนะครับเอา
A few moments later.
โอ้ผมจะทำยังไงให้มันหน้าไม่ยกวะ ดูดิ บิดคันเร่งทีไรคือหน้ายกตลอดเลยแบบนี้มันจะวิ่งสู้ได้ไหมนี่ โอเคครับผมเรามาดูกันครับคันแรกครับ NRC 500นะครับผม มาครับ ออกตัวไปแล้วครับโอ้โหยกล้อต่างคนต่างยกฮะ เดี๋ยว ติดไหล <laughs> ติดไหลก่อน โอ้โหรถติดครับโอ้โหเดี๋ยวทำไมรถมันติดอย่างนี้เอารถขึ้นมาเอา คู่แข่งเราล่ะเอาคู่แข่งเราก็ติดเหมือนกัน <laughs> คู่แข่งเราก็ติดเหมือนกันนะครับผมโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ต้องลงมาสปอนใหม่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนี่โอ้โหจบเลยครับวัยรุ่นครับ อยู่ดีๆรถก็ค้างไปซะงั้นนะครับ คือผมต้องพยายามทำให้หน้ารถมันไม่ยกนะครับแต่คือผมไม่สามารถกดหมอบได้จริงๆมันก็ถ้ากดหมอบอะหน้ารถมันก็จะไม่ยกนะครับแต่คือแบบว่าผมไม่สามารถกดแบบให้หน้ามันไม่ยกได้ ไม่ใช่กดหมอบผมไม่สามารถกดหมอบได้ นี่อุ้ยโอ้โหมีชนคันเก่านิดนึง เนี่ยคือแบบโอ้โหมันยก เหมือนว่าคู่แข่งเราจะค้างไปแล้วครับผม ก็คือรอบแรกนี่ก็น่าจะแบบว่าชนะได้ชิวๆครับโอ้โหแม่ โอ้โหเฮ้ยมันขับยากจริงนะดูดิดูดิ แต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อท่านผู้ชมครับผมจะพยายามแบบว่าขับให้มัน วิ่งได้ดีที่สุด โอเคครับ โอเคเสียงรถคันนี้ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับผมจากที่เราไปรีวิวมา คันที่2ครับ FCR 900ครับผมมาครับ โอ้โหเวฟ125ว่ะ ทำยังไงถึงจะหมอบได้วะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ่ะยกยาวเลยทางนั้นนะเอา โอ้โหแพ้ว่ะท่านผู้ชมครับ คือผมต้องหมอบให้ได้ครับผม แล้วผมจะลองขอลองปรับเป็นอนาล็อกดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม โอ้โหถ้าหมอบเนี่ยมันฟินมากเลย โอเคผมหมอบได้แล้วมาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ มาดูครับคันที่3ครับผม เราไปเลยครับคันเมื่อกี้เราไม่สนฮะเราต่อคันที่3เลยครับผมทุกคน คันที่3ครับ ไปแล้วครับโอ้โห ออกตัวมาหมอบใส่ฮะ โอ้แต่เหมือนว่าคู่แข่งเราจะค้างไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห เอ้ยโดนแซงโดนแซงโดนแซง โอ้โหมัน ผมลืมไปว่ามันต้องใช้ตัวนี้เลี้ยวเอา ล่าสุดไปโอเพนดออะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ขับยากว่ะ ขับยากว่ะไม่หมอบก็ไม่ได้ ชิบหายละผมสับสนมากเลยตอนนี้ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันอยู่ตรงไหน โอ้งงว่ะทุกคนผมขอโทษทุกคนจริงๆนะครับผมค่อนข้างงงนะ ผมไม่สามารถ control รถได้ว่ะเพราะว่ามันติดอันเนี้ย มันติดเลี้ยว ปุ่มใกล้ๆกันครับ อ๋อใครวะนะ <laughs> หมอบไม่ได้ครับนี่ครับมันไม่ใช่อนาล็อกครับ เป็นอนาล็อกถึงมันถึงจะหมอบได้ฮะ โอ้เล่นยากจริงเล่นยากจริง ทรงเนี้ย มาทรงนี้เล่นยากจริงมาดูต่อไปคันต่อไปเลยครับ คันที่4นะครับผม คันที่4อะไรไม่รู้อะ โอ้โหโอ้โห อ๋อค่อยๆไล่หน้าแบบนี้มันก็ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะหมอบไม่ได้ก็ตามนะครับ ขับยากจริงว่ะขับยากจริงว่ะอันนี้เราแข่งไป4คันแล้วนะครับผม โอ้ขับยากจริง ต้องรอให้หน้ามันลงแล้วก็แบบค่อยๆเร่งไปอย่างนี้ นี่ เอามันต้องส่งประมาณนี้ โอเค เบรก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  โอเคโอเคผมพอจะแบบว่า อันนี้ได้อยู่นะครับผม โอเคมาใหม่ครับคันต่อไปครับคันที่5ครับเราไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับผม เราไม่มีรีรอรีลงรีรออะไรทั้งสิ้นครับเสียเวลาชีวิตครับ คันที่5ครับ110i เนี่ย 110i ก็ยกเหมือนกันครับ ต้องให้หน้ามันลงจัดๆแล้วเราค่อยบิดคันเร่งไปแบบนี้ครับ นี่โอ้โห คือทุกคนรู้ไหมว่าทำไมผมต้องพยายามเล่นให้มันจบนะครับเพราะว่า คือกติกามันก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมว่าสุ่มได้คันไหนก็คือเล่นคันนั้น นะครับผม นี่เห็นปะ มันก็พอเล่นได้อยู่นะครับมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็พอเล่นได้อยู่ครับทุกคนมา อันต่อไปเลยแต่ผมขออนุญาตท่านผู้ชมเปลี่ยนเวลาแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเวลาเนี่ยเริ่มจะ ไม่ค่อยสว่างละ เมื่อกี้คันที่5ใช่ไหม รอบนี้ก็เป็นคันที่6 1 2 3 4 5 6 คอปไบค์นะครับผมรอบนี้เป็นคอปไบค์ มาครับ โอ้ยรุ่นอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น โอ้โห รถคันนั้นคือยกไปเร็วมากโอ้โห โอ้ยมาแล้วรอบเรามาแล้ว ตามทันไหมทันไหมโอ้โหไม่ทันเลย รอบนี้คือไม่ทันครับผมทุกคนครับ เพราะว่าผมไม่สามารถทำให้หน้ารถนะครับมันกลับมาเป็นปกติได้ ขับยากจริง แต่ผมจะต้องพยายาม โอ้ผมแพ้มารัวๆเลยว่ะ ก็มีชนะบ้างนะครับผมเพราะว่ารถบอทมันในนี้ รถบอทมัน นะครับผม เวอร์ชันนี้เวอร์ชันไหนก็ตามที่รถมันหน้ายกๆแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่นกันมาเนี่ยก็คือแบบ มันจะมีรถแต่แบบว่า หน้าไม่ค่อยยกอ่ะคือแบบมันไม่ค่อยเร็วอ่ะ โอ้โห เจอหน้ารถไม่ยกอย่างนี้ก็โอ้โหยากหน่อย โอ้โหกว่าจะตั้งตัวได้ครับกว่าจะตั้งลำได้นี่คือแบบ เขาไปถึงไหนแล้ว โอ้โห ผมอยากหมอบได้ป่ะถ้ามันติดตรงที่ผมหมอบไม่ได้เนี่ยขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเลย เฮ้ยแบบนี้ได้อยู่อ่ะเราเดี๋ยวผมขอวอร์มก่อนขอวอร์มก่อนขอวอร์มก่อนคือรถมันต้องขับมาเร็วๆแล้วก็แบบ ค่อยเนี่ยมันถึงจะหยุดได้นะครับผมมันถึงจะเอาหน้าลงได้ ต้องให้รถมันมีความเร็วก่อนอะไรแบบเนี้ยแต่คือแบบมันเป็นอะไรที่ทำยากมากเลย เมื่อกี้ซันเชดนะรอบนี้ฟรีเวย์ รอบนี้ฟรีเวย์ครับผมรุ่นอะไร ค่อยๆไปค่อยๆไป เออ โอ้โหแต่คือเขาออกตัวไปถึงไหนแล้วอันนี้ยังมัวแต่เอาหน้ารถลงอยู่เลยโอ้โห โอ้โหแพ้รัวๆครับทุกคนนะครับ เอาจริงนะทุกคนผมโคตรหงุดหงิดเลยเว้ยกับการเล่นรถคันนี้ แต่ทำไงได้อะกติกาเราก็คือ ต้องเล่นรถคันนี้โอ๊ะ <laughs> ล่าสุดก็คือติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ยกล้อมา เลขอื่นมีเยอะแยะสุ่มได้เลขอะไรก็ไม่รู้โอ้โหผมนี่เครียดเลยครับทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยปกติมันก็ขับได้นะถ้ามันหมอบได้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ โอ้โหกว่าหน้ารถจะโยกว่าหน้ารถจะลง ก็แบบเสียเวลาอยู่พอสมควร มาครับผม เมื่อกี้ฟรีเวย์ครับรอบนี้ฟากิโอนะครับ ฟากิโอครับ โอ้โหรถป๊อกป๊อก <laughs> อันนี้ไม่ใช่รถมอดนี่หว่า โอ้โหมีกระโดดด้วย มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหทำไมมันแรงจังทันไว้ทันไว้ทันไว้โอ้โหไม่ทันแบบ แย่เลยแบบนี้โอ้โห ไม่ชนะสักคันจริงๆเลยนะเนี่ยเริ่มจะหงุดหงิดแล้ว สุ่มได้รถอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห ผมเริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับทุกคน สุ่มได้แต่รถอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยชิบหายขับไม่มันเลย มาคันสุดท้ายของเราเลยวันนี้มาดูซิโอ้โหเนี่ยพอจะแรงก็เบรกเอาแบบไม่อยู่เลย พอจะแรงก็เบรกไม่อยู่ผมละงงกับมันจริงๆเลย มาครับผมคันสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้พิซซ่าบอยนะครับผมเอาให้มันสุดทุกคันนะครับ โอ้โหรถส่งพิซซ่าสู้ไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอ้โหหน้าลงเถอะขอล้อขนาดมันยกล้อมันจะไปเร็วกว่าผมเลยโอ้โห <laughs> คือรถเป็นรถที่ห่วยแตกชิบหาย โอ้โหห่วยแตกชิบหายเลยทุกคน โอ้เวรจริงๆสู้ไม่ได้สักคันเลย จริงๆถามว่ามันทำให้หน้ามันไม่ยกได้ไหมมันก็ได้แหละแต่คือแบบมันยากมากเลย ผมต้องควบคุมรถด้วย คือแบบปุ่มมันสลับกันน่ะ แล้วมันทำให้ผมแบบว่าการขับรถของผมเนี่ยมันค่อนข้างแบบแย่มากเลย โอ้โห โอ้แย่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  ฮ่า คลิปนี้อาจจะดวงไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมทำอีกนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมมาทำคอนเทนต์นี้อีกนะครับกับการสุ่มวงล้อมาขับ อยากให้ผมสุ่มได้แล้วเอาไปขับไปทำอะไร รอติดตามได้เลยคอมเมนต์มาเลยนะครับผมคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอนะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ผมลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ